ก็อากาสบายดีเนาะพ,พี่น้องเพื่อสุขสุขคนเดี๋ยววันนี้เขาสิผ้ามาเบ่งสวนสวนมะพริค่อยเช่นวันนี้ก็เป็นตอนเช้าเวลาเก้าโมงเก้าโมงสองนาทีพี่น้องเดี๋ยวันนี้สีผ้ามาเบ่งสวนมะพริค่อยสวนนี้ก็ปลูกไว้ในข้างเฮื่อนพี่น้องเนี่ยแหละปลูกมะพริกร้อยกว่าต้นนี่แหละหลังจากที่เขาปลูกไปตั้งแต่ช่วงเดือนอ่าช่วงปีใหม่ก็หละพี่น้อง ่านมาได้3เดือนคนที่ออกมากก็คือมักพิกบ่คพอยงามแต่ผลถือแล้วกับเบีย้ยเพี้ยลงมันหนึกูดมักพิกก็เป็นดรกอยู่แต่ว่ามันเม่งทีเน้อเนาเนี่ยต้นหนึ่งก็ถือว่างามพอสมควรอยู่ดีแต่ว่าพายุถ,ถือก็ล้มเนาะล้มลงไป นี่ก็สิเป็นต้นตองผมตัวนี้ก็กำลังเป็นดกนอกพี่น้องเลยนี่แหละต้นมะพริกมะพริกใส่ตำนี่แหละค่อยขอเบีย้ยน้ำผัดเจ้ามาไปกินตำล้วเห็นเบีย้ยมะพริกกันเลยขอกมาปลูกจะถือว่างามพอสมควรอ,อยู่ดีแต่ว่ามันแมงข้าว่าค่อยตัดต้นมันออกเหลือไว้แค่สามสี่ต้นเนาะสามสี่งาต่อต้นเป็นดอกอยู่เลย อันนี้แหละเพป็นว่าคนบลอ้อแต่ปลูกผิกดกนี่แหละคอยปลูกที่กันโทดพี่น้องเลยระยะประชิดกันมันก็นเลยแบบเป็นพุ่มแบบนี้ต้นดาวเคื่อพี่น้องคนละคนมีมีงานแต่งงานอย่างกับตอนนั้นกับคนน่าเอาลายอยู่เลยตันผิดน้อยเน่าพี่น้องเลยมากมันจากแมงเนี่ยอ่ะม,มันแมงด้วงจน่อ ซึ่งคฟอยกับมุ้งหัวสี่สีท่ทางใตเนะครยหัวกับเขาเม่นซอยบอกกันนี่ถือว่าโอ้ถือว่ามากดพผสมคว้นอยู่เลยพี่น้องนี่แหละผลผลิตที่ค่อยได้อ่ะสิบกงามคือมุ้คือส่วนที่เขาจะปลูกขายเนาะแต่ว่านี่ก็เป็นการทดลองของค่อยทีปลูกร้อยต้นเนี่ยช่งในส่วนแกซิมีพักคมนี่แหละตอนแรกอะ ตอนแรกกระปูมักทั่วก็มักแตงไสพี่น้องเลยแต่ว่าเฮือกเอาละนี่ต้นข้างมักทั่วต้นตะขุมส่วนต้นนี้ก็โอ้ล้มพี่น้องเลยเจหาลักมาซักไส้นี่ต้องได้ซักลักไสพี่น้องซัำนันก็ลม้มเพราะว่าล้มมันมาหฮงเนาะตน้นผักข้าก็เลยลม้มตอนฝนตก บกูดพี่น้องตัวนี้แต่ว่าต้นมะพริกนี่ถือว่างามได้เรื่องอยู่เดี๋ยวย้ำผลค่อยสิปลูกอีกกับประมาณเดือนหน้าแล้วเนาะเดี๋ยวเหตุส่วนปลูกอีกตัวนี้ก็เป็นระบบน้ำสปริงเกอร์ท,ที่ที่ตั้งไว้ในมือก้อนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็บริสไซละน,นี่ก็เป็นข้าวมะทั่วที่คือออกตัวนี้ก็เป็นต้นมะม่วงเนาะต้นมะม่วงไข่ที่คอยปลูกไว้ถึงเตป,ปีกายนี่ ก็เป็นต้นดอกจำปาเนาะที่ปลูกที่ค่อยปลูกไว้นี่แหละนี่ก็เป็นต้นไม่บงหวานพี่น้องนี่บบเม่นต้นบงหวานนี่ต้นไม่บงบงใหญ่นี่แหละที่ปลูกนี่เป็นต้นบงหวานนี่เนีะยคอคอน้ำข้าามาปลูกดอกไม่บงนี่ก็ไปลายบ่นเนาะคอมานี่กเป็นเครือบังน้ำกว้างส่วนก็สีโบราณพี่น้องเลย สมกับการปลูกมะพริกร้อยต้นนี่แหละแต่ว่ามีต้นมะเขือเนี่ยต้นมะเขือมันก็นเริ่มมันเท้าเป็นมากแล้วนี่ก็เป็นพ่ะอีตู้ที่ซื้อมาปลูกต้นทั้งนี้ก็ต้นทนั้นทงนี้ก็เป็นมะบวกพี่น้องมะบวกซื้อมาปลูกแล้นทั้งนี้ก็สิเป็นต้นมะพริ่งแม่ค่อยปลูกเนาะอันนีะต้นมะพริ่งแม่ค่อยตัวนี้อันหละก็ ตอนนี้มันก็เริ่มเศร้าเป็นมากแล้วเนาะเหอว่ายังเป็นบัวลายบได้แต่ว่ามันก็เริ่มเป็นดอกปุ่งขึ้นมหมอพี่น้องันงามอยู่มันเริ่มเป็นมากตัวที่เป็นมากตรงนี้ตัวที่กำลังเป็นดอกกับยังลายอยู่เนาะนี่แหละนี่ก็สิเป็นหญ้าวานหญ้าวานก็เผล่มาปลูกอีกแล้วพี่น้องไปไหนก็ไม่ได้คอนี่แหละกลังเริ่มเป็นมากเลย ต้นตัวนี้ก็เป็นมากกันแล้วกำลังเริ่มให้ผลผลิตพี่น้องคลิกขาวแต่สิมีลายชนิดน้องเมื่อกี้ที่ปูกนี่เลยนี่ก็จะเป็นต้นต้นบงวานอีกต้นนึงเนาะที่ค่อยเอามาปลูกไว้เนี่ยแหละต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้นนึงส่วนทางนั่นก็จะเป็นส่วนกล้วยพี่น้องกล้วยที่ปลูกไม่แล้วก็ไทว่านภักเสียนพร้อมนี่ถ้าไทยโบเห็น อันนี้ก็เป็นบ่อนที่สิบป,ปูกระหอมใช่ไหมเกลือน,นี่ะพี่น้องมัจะเป็นส่วนมัใหา่เนาะแต่ว่าก็ได้ก็ได้ซื้อหมูพีกิกินแต่ว่าก็ได้่ซื้อของเก่าแล้วก็พิกแห้งน,นี่ก็เป็นต้นหมูพิกเนาะที่ค่อยปลูกไว้เป็นต้นมบพิกที่ค่อยปลูกใส่อันถุงดำใส่ถุงดำพี่น้องเลยการลังกาลังเริ่มให้ผลผลิตละนี่แหละ ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นที่ค่อยปลูกไว้ใส่อันใส่กับปองใส่ก,สกวดโคกเนี่ยพี่น้องใส่กวดแฟนตาก็สิมีทั้งส่วนกระหวชิงคขยแล้วนั่นก็ได้ต้นนี้ก็จะเป็นมังนดัดมังนอดทิกอันนี้ก็โคอมาคือกันพี่น้องคอมาตั้งแต่ทั้งบ้านยังทำนะขนายห่ดแหละเป็นพุ่มละใน,น,นส่วนก็สิมีทั้งตักบัวหัวชิงคขยใบหมป้อมใบยางลายยาง ังนี่ก็สิเป็นต้นมะพริกที่อันนี้ก็บขอมาปลูกอีกแล้วพี่น้องเลยขออเบีกันมาปลูกพักเสริมกันเริ่มมองงามมาได้แล้วทั้งใจที่ฝนตกถึกตัวน,นี้ก็สิเป็นต้นมังหุ่งพี่น้องและมังหุ่งที่ค่อยอ่าตอนสิตอนกิ่งมันไปปลูกเนาะตอนนี้มันก็เริ่มโป้งห้างก,กันออกมาละแล้วค่ก็กับสิตัดเครื่องนี้ไปปลูกที่เป็นมพิมต้นเตี้ยลานอยูล่ล่าง,างรถพี่น้องนี่ก็สิ งอเสาขึ้นอีกต่อเติมตัวนี้ก็สิเป็นทั้งต้นหมังนเนาาเนาะต้นหมังเนาาแต่ว่าท่านได้เป็นมากนี่ก็สิเป็นทั้งต้นหมัองยมทีนึงหมังยมหม่อง,งยมสม้มกบรบโบส้มบันไดพอดีกินนี่แหละเป็นดกเลยทีนองอันนี้ก็สิเป็นงองไม่ให้อีกแล้วที่คอยกล้าไว้ก็ได้แต่ว่ามันปวท่านนิดนึงตีมีทั้งต้นหมักเขียเนะ ต้นมะเขือพี่ปลูกไว้อันนี้บริโภคไผ่มาอันนี้ของตัวเองนมีทั้งต้นดอกไม้เนาะที่ปลูกไว้มันจะเป็นต้นมังนาวพี่น้องต้นมังนาวนี่จะเป็นสองสายพันธุ์สายพันธุ์น้อยแล้วก็สายพันธุ์ใหญ่มีกระวานหางจระเข้กระสินไข่พี่น้องกระชี็นบ่อน้ำอ่าบน้ำเนาะกระชีมีโศกสเสือเด็กน้อยตากไว้นี่แหละกระชีมีทั้งต้นค่า นี่ก็เป็นต้นหม่องม่วงนี่ก็สิมีทั้งต้นคอนแค้นนะกับต้นหม่องมีพี่น้องเลยส่วนต้นมากอา่าม่งม่วงหิมาพานแม่ข่อยตัดนี่แหละต้นคอนแค้นกับหลังงามเลยนี่ก็สิเป็นทั้งก๊กกกพูเนาะนี่ก็สิเป็นสารปลูกสารไว้กกมันต้นกับมีอย่านาั่งกระปูกเด้พี่น้องเนี่ยอย่านั่งกระปูกต้นอย่านาั่งส่วนนี้ก็เป็นต้นไผ่กิมซุ้งค่อย กำลังปลูกพี่น้องท่านด้งามบัดด้ว่เงีลยกระสิประมาณนี้เน,นา,านนะ,ะส่วนค่อยนี่ยโบ๋มีอย่างายเนาะกระสิขอจบลงแต่เพียงเท่าน,นี้